เห็นป่ะ ถ่ายได้ป่ะ
แต่มัน แต่มันไม่สวยมันย้อนแสง
รออีกสักให้ตะวันมันไอ้ร้อยหน่อยไหม หรือแดดมันส่อง หนูไปจัดมุมก็ได้เดินดูมุมอะ ดูมุมกล้องทำมุมกล้อง
คนเยอะนะเนี่ยป้า
ฮะ
คนเยอะอยู่นะ
หนูว่าเยอะอ๋อป้าว่าน้อยนะเนี่ย
แต่ก่อนเยอะกว่านี้เนาะ
ถ้าวันธรรมดาถ้าเสาร์อาทิตย์นี่โอ้มันเยอะป้าบอกว่าอย่างกันหนอน
ก็นี่ค่ะนี่ นี่เสาร์อาทิตย์เนี่ยนี่วันเสาร์
เออใช่ก็ก็ป้าก็ว่าน้อยว่าว่าโชคดีธรรมดามาเสาร์อาทิตย์นี่คนมันจะเยอะอ๋อหนูเขาไปเดินกันนี่นะ
ไหน
นู่นสองคน ใช่ไหม ตะลุงกับ
เออ เขาป้าป้าก็ถ้าเขาไม่ใส่แว่นนี่เขาเดินไม่ได้นะ
อ๋อมองไม่เห็นเลยเหรอ
เออต้องต้องใส่กันแดดเพราะว่าป้าแพ้แสง
อ๋อ
จะถึงได้ไปไหนนี่แกต้องใส่แว่นตลอด
ดีแล้วเอามาด้วยก็ดี
ตะกี้แกบอกว่า
มันก็น่าจะไปเดิน
ไอ้วันวอกวอกเขาว่างั้น
อืม
ก็ถ้าถึงได้พากัน
ก็โชคดีแล้วมาเจอหนูเพราะว่าถ้าไปเจอไอ้ผู้หญิงตามบาร์นั้นตาย เพราะเขา เขาก็คงรู้ป้าว่าว่าเขาก็ไม่ได้มีรายได้มากมายไงเงินเดือนของแกก็พออยู่กันสบาย
รู้ รู้รู้แต่แบบว่า ผู้หญิงพูดอะไรไม่เชื่อไปหมดเลย
ก็ก็เป็นคนใจใจใจง่ายอะเนาะเขาเรียกกันใจอ่อนใจง่าย
ใช่
แต่หนูไม่เคยเรียกร้องอะไรใช่ไหมอะคือ
หนูหนูพูดหมดเลย
อ๋อ
หนูพูดหมดเลยว่า
ไม่เคยเรียกร้อง
คนไทยเป็นยังไง หนูไม่เรียกร้องแต่ว่าเขาก็ให้ ให้ส่วน
มันก็ยังดี
ส่วน
แต่เราก็ไม่เรียกร้องก็ดีแล้ว
ส่วนฝากเขาฝากไว้
อ๋อฝากไว้ให้หนูทุกเดือน
แกก็จะ เงินหนูไปเข้าบัญชีไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถามว่าโอเคไหมโอเค แต่ว่า เพราะว่า
มันก็ต่างคนก็ต่างพึ่งพากันแล้วไงอายุเยอะทั้งคู่อะ
ถามว่ามีเงินไหม ถามว่าพอมีอยู่แต่ อืมเราจะไปให้ใครไม่ได้หรอก
เราก็ต้องเก็บไว้ให้ตัวเองอะเนาะ
เออเผื่อเคยรักษาตรงรักษาตัว
ใช่ หนูไม่รู้ว่าใครจะไปก่อนใค่ร
ใช
ถ้าเกิดแกตายก่อนเราเนี่ยแล้วเราก็ไม่รู้เราจะพึ่งลูกได้หรือเปล่า ถ้าเกิดเราเออเราต้องมีส่วนหนึ่งที่จะต้องเก็บไว้เลี้ยงตัวเองอะเนาะถ้าแก่มาเราก็ไปอยู่สงไม่ใช่สงเคราะห์คนชราเราไปอยู่บ้านคนชราเราก็ต้องจ่ายเงินมีเงินจ้างเดือนหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่นนะคนชราเพราะเราเรารู้ว่าลูกเราดูแลเราไม่ได้แน่เราต้องเตรียมไว้แล้วว่าเออเราจะอยู่ได้สิบปีเนี่ยเราจะต้องมีเงินเท่าไหร่ ป้านี่เป็นคนอย่างนี้เลยนะ คือวางแผนวางตัวเองไว้เลยว่าเออฉันมีเงินแล้วนะโอเคฉันอยู่ได้อย่างนี้ฉันไม่ต้องไปพึ่งลูกไม่ต้องไปถามว่าลูกจะเลี้ยงแม่ไหม
ข้าว ข้าวต่างชาติที่เขาก็แฝง ญาติเขาที่เพิ่งเสียไปเนี่ยรวยจะตายรวยจะตายแล้ว เขาป่วยแล้วเขาไม่มีใครมาดูแลนะแกจ้างแม่บ้านมาดูแก
ใช่ก็ต้องจ้างทั้งคนแก่ที่นู่นทั้งนั้นนะ
แกว่าอยู่กับแก เออแล้วทีนี้ผลสุดท้ายพอตายเสร็จปุ๊บเพราะว่าเขาไม่ได้หย่ากัน
เมียก็เป็นของเมียหมด
มาเลยโหพี่น้องเยอะมากเลยเห็นน้องชายแกว่านะ มากันแบบได้เยอะมากแล้วเขามีโรงงานด้วยนะเขารวยด้วยที่เขารวย เขามีโรงงานโรงงานที่ใหญ่ เยอะ
มันก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นนะทุกคนก็หวังสมบัติ
ใช่
ทีนี้สมบัติเนี่ยเราไม่รู้ใครตายก่อนใครเออถ้าอย่างไงไอ้คู่ที่มากับเพื่อนป้าเนี่ยเป็น architetto เป็นนัก ออกแบบ ผู้ชายเนาะ
อืม
เออเงินเดือนดีก็เป็นพวกจบ สถาปนิกอะพวกสถาปนิกอ้าว อ่ะเออใครใครก็คิดว่าผัวต้องตายก่อนเพราะดูแก่แล้วก็งอมชอบอ่อนแออะไรก็เมียทำ ไปไปมามาเมียตายก่อนปีที่แล้วเมียตายอ้าวผัวมาคิดถึงเมืองไทยคิดถึงเมียก็มาเอง
อืม
มามาป่วยนะไม่รู้จะตายหรือเปล่าไม่รู้กลับไปโน่น
คนคนพวกนี้แหละ
มันก็มันคนเรามันเอาอะไรแน่นอนไม่ได้
หนูจำหน้าได้อยู่นะหนูจำหน้าได้อยู่
นั่นน่ะ ที่เมียแกชอบตัดผมสั้นๆใส่กางเกงขาสั้น
จำได้จำได้เมียจำได้ผัวแกก็จำได้
อืมนั่นแหละ
เพราะว่าเขามาร้านในมี่ประจำ
เออมี่เขาบอกว่ามาตัดผมอยู่นะป้าผมยาวเลยแต่แต่หน้าตาแกก็ดูก็เหงาไปอะอะไรเงี้ยมาตัดผมแล้วก็หายไปเลยแล้วป้าก็เลยบอกว่าที่หายไปนะแกอยู่โรงพยาบาลแกไปอยู่โรงพยาบาลกรุงเทพอะ
หนูหนูเข้า หนูเข้าใจว่า หนูเข้าใจว่าอ่า แฟนป้า
อ๋อ
หนูเข้าใจอย่างนี้ไง
อ๋อไม่ใช่
หนูก็เลยพูดกับลูกสาวป้าบอกไม่นะพ่อยังอยู่ว่าอย่างเงี้ยเพื่อนแม่เพื่อนแม่
อืม อ๋อ เขาก็เขาก็ไปใช่ไหมเขาบอกแม่เออมีคนไทยนะดีนะแต่งงานกับอิตาเลียนชื่อบรูโน่นะแม่เออคิดว่าเขาเขาเป็นคนดีเพราะธรรมดาป้าจะเป็นคนไม่ค่อยคบใครไม่จะไม่คุยกับใครแล้วเราก็คิดว่าไม่ยอมไปติดต่อลูกไม่ยุ่งกับใครเขาบอกเออโดยมาก เวลาลูกทักเนี่ยนะลูกจะบอก แม้กระทั่งคนที่เช่าบ้านเดี๋ยวนี้นะที่เมืองนอกป้าก็มีบ้านเช่าหลายหลัง ป้าจะโยนให้มัน เธอไปตัดสินใจเองแม่ไม่ดูแล้วขี้เกียจดู มันมีคนชื่อมาริอาน่าเนี่ยนะเช่าเราอยู่มาสิบสิบสี่ปีหนูเช่าอยู่หลังนะบอกเธออย่าให้ใครนะเออฉันไม่ไปไหนเราบอกเออจนกว่ามาริอาน่ามันจะตายนะปล่อยให้มันอยู่นั่นนะแล้วอย่าไปเอาค่าเช่ามันขึ้นนะสงสารเราก็สั่งลูกไว้เขาก็บอกเขารักทับทิมมากเลยเขาบอกว่าเออเหมือนแม่แม่แม่เจ้ามาโปรดที่ให้บ้านเขาเนี่ยเพราะว่าทับทิมเป็นคนตัดสินใจ เพราะว่าป้าป้าบินมาเมืองนอกบ่อยมาเมืองไทยบ่อยเพราะป้าทำธุรกิจอะเนาะไม่อยู่บ้านไม่สนไม่รู้เรื่องเอาจัดการเองแม่ไม่เอาเอาให้ให้ให้ป้ากับลูกดูแลแล้วแม่จะแม่ไม่ตัดสินใจเอาเลือก เพราะว่าเขาก็โดยมากเอเย่นเขาก็จะเอาคนมาเสนอให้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 คนนั้นคนนั้นคนนั้นเราก็บอกเออลูกดูก็แล้วกัน แล้วเขาก็บอกเออทุกวันเนี่ยนะเขาก็ยังรักทับทิมเขาเรียกทับทิมว่าเออฟาติมาฟาติมาก็คือเป็นชื่อแม่พระที่ <chuckles> เขาอะไรอ่ะ ที่โปรตุเกสอะเนาะเขาก็เรียกเออเขาไม่เคยเรียกทับทิมเขาบอกเขาจำชื่อทับทิมไม่ได้เขาเรียกแต่ว่าฟาติมาเมียฟาติมาฟาติมาของเขาอะไรเงี้ยป้าก็บอกเออถ้าฉันไม่อยู่เธอจะจ่ายจ่ายเงิน เพราะเวลาเขามีปัญหาหรือว่าเขาเอองานมันปิดเขาทำงานร้านอาหารนะเนาะป้าก็บอกถ้าเธอมีปัญหาอะไรเธอบอกฉันนะอะไรเงี้ยก็ไม่คือไม่เรียกเช่าอะไรเงี้ยป้าจะไม่ลบ ไม่เขาเรียกอะไรไม่ คือเราไม่มีปัญหานะขอให้บอก อะไรเงี้ยบางทีเขาก็ให้สองเดือนล่วงหน้าบางทีก็สองสามเดือนเขาบอก ตอนนี้ลูกเขามีปัญหากับลูกกับเมียหลานก็เยอะ ลูกสามคน เป็นคนรูเมเนีย แต่นิสัยดีมาก ป้าก็รักบ้านเรานี่สะอาดมาเราเราไปหานี่นะป้าไพเธอมาเอาตังค์นะอะไรเงี้ย เวลาป้าอยู่ป้าก็ไป เพราะว่าเขาบอกเธอดีกับฉันนะยิ่งกว่าแม่ฉันอีกเขาพูดเงี้ย แม่เขากินเหล้า กินเหล้าเขาก็หกสิบกว่าเท่าหนูนี่แหละ อยู่มาสิบห้าปีแล้วมั้งเจ้า คือป้านั้นเป็นคนที่ว่า ค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรอะ ทำแต่งานเนาะแล้วก็ไม่มันไม่เที่ยว แล้วมันก็รู้ แต่เรารู้ investment ก็คือเออการการผันเงินการอะไรระบะ เราเรียนมาเราก็รู้ เราก็ซื้อซื้อซื้อว่าบ้านไว้สามสี่หลัง คือลูกถ้าไม่ต้องทำงานมันก็สบายละมันก็เก็บกินได้ตลอด ทุกวันเนี่ย ป้าก็ไม่เดือดร้อนอะไร คือป้าบอกแล้วไง ป้าไม่ได้เดือดร้อนแต่ป้าอยู่แบบของป้าแบบสบายสบายแบบเป็นสุขอะไม่ทุกข์เรารู้แต่ว่า เออ ถ้าเราแก่มาเราต้องใช้เงินขนาดนี้ เราก็ไม่ต้องขอลูกหรอกเราก็อยู่ของเราได้ คือป้า เขาเรียกอะไรอะเราอยู่ได้ตามสภาพของเราอะ ก็บอกเงี้ยเนาะ
อืม
เขาก็เลยเออเขาก็ไม่ค่อยห่วงนะเขาไม่ค่อยห่วงป้าหรอกลูก แต่เขาจะบอกว่าคนไหนไม่ดีอะไรเขาจะพูดนะไอ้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 นี่ยายนี่ตานี่แม่
อืม
<chuckles> มันมันก็เหมือนกับมันฉลาดหน่อยอะแต่ว่า ทำงาน ทำงานอยู่บริษัทเดียวแต่ว่าไม่ไอเขาเรียกอะไร ไม่ย้ายบริษัทเขาก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปไหนนะอยู่กับเขาเนี่ยแล้วเขาก็ขึ้นเงินเดือนให้ตลอดเขาบอกฉันก็สบายอย่างนี้จะออกไปอยู่ที่ไหนฉันก็อยู่อย่างนี้ก็ดีแล้วแกก็บอกอยู่มาตั้งสิบปีแล้วหนู เขาก็ขึ้นเงินเดือนให้แกแล้วก็ อยากจะมาทำเมืองไทยปีที่แล้วมาอยู่เมืองไทยสองเดือนบ้านหลังที่จะให้หนูเช่านั่นน่ะบอกแล้วทีมแล้วทีมจะมาทำไอ้ resident ไงเขาต้องมาทำสำเนาทะเบียนบ้านอะแต่ต้องอยู่ในเมืองไทยอย่างน้อยเดือนหนึ่งเขาถึงจะออกทะเบียนบ้านให้ใช่ไหมแกก็ต้องมา เขาก็บอกที่
มันเบื่ออันนั้นความละ
อ่า
ความแล้วก็คนไปไหนอะ
ไหน
หายกันหมดเลย <chuckles> ความ
ที่เล่นตรงนี้ไม่ได้เพราะมีไอ้ไอ้สกูตเตอร์ใช่ไหมต้องไปเล่นน้ำตรงนู้น
เออ
เขาไปเดินกันแล้วมันร้อนโอ้มันไม่ร้อนกันเลยนะคงไม่ร้อนหรอกถ้าร้อนก็คงกลับแต่มันเดินอยู่ตรงหาดนะหนูมันก็มันก็เย็นก็ลม
เป็นไร ใช่
ลมพัด เขาก็มาอยู่เพราะป้าไม่ชอบให้ลูก